สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาอัปเดตกันดีกว่าค่ะ ว่ามีซีรีส์นะคะในแพลตฟอร์มต่างๆที่น่าสนใจที่เริ่มมา on air แล้วนะคะ มีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าเดือนตุลาคมก็จะเป็นอะไรที่พวกเราก็จะแพนด้านิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันใกล้จะปลายปีแล้วค่ะ เขาก็จะปล่อยนะคะที่เป็นทีเด็ดที่ยังคงเหลืออยู่ของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยออกมาเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมเลยนะคะเรามาดูนะคะหวานมีมาแนะนำสี่เรื่องใหม่ด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะเจ้าภาพคือแพลตฟอร์ม Tencent Video ซึ่งก็มาเมืองไทยก็ต้อง วี ที วี Thailand นะคะ เรื่อง Beloved of a Lifetime ค่ะสำหรับเรื่องนี้เป็นแบบจีน costume โบราณนะคะ พระเอกผมขาวหล่อมากเลย <laughs> แล้วก็นางเอกก็สวยมากจัดเต็มมากนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็เป็นน้องใหม่นะคะ ซึ่งพวกเราก็เคยเห็นหน้ามานิดๆแล้วแต่ยังจำพวกเขาไม่ได้นะคะ มาเรื่องนี้ก็มี ยี่สิบหก ตอนด้วยกันนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ จะ on air วันที่ สี่ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ รอชมกันได้ที่ วี ที วี Thailand ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ยังไม่มีชื่อไทยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีชื่อไทยแล้วเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของซางโยค่ะ ซึ่งเป็นเด็กสาวสวยนะคะ จากเผ่าเอ่อเอ่อเผ่าวิญญาณเผ่าหนึ่งนะคะ ที่ถูกกำจัดในวันแต่งงานของนางนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่นางตุยไปเนาะแต่ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะ มาที่เผ่าเดิมเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นางเอกของพวกเรานะคะ ก็ต้องค้นหาว่าทำไมแบบมาฆ่านางทำไมและใครเป็น last boss แผนการที่เกิดขึ้นนั้นใครเป็นคนทำนะคะ ทีนี้ทางด้านของพระเอกนะคะ ในในช่วงที่นางเอกของเราฟื้นคืนชีพขึ้นมานั้นก็ได้มารู้จักกับทางซือหยวนค่ะ แล้วก็ซือหยวนนี้ก็เป็นตัวละครที่ที่แบบเออดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าพวกเขาจะจับมือกันปกป้องนะคะ ผู้คนในใต้หล้านั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยคุณจงลี่ลี่แล้วก็คุณกวนเย่นั่นเองนะคะ โอ้ยดูดีมากค่ะพระเอกนางเอกสวยดูดีนะคะ บทละครนั้นก็เป็นแบบแนวเซียนเซียโรแมนติกแฟนตาซีนะคะ ก็รอดูกันได้เลยค่ะ ก็น่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ แล้วก็ ยี่สิบหก ตอนก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็น่าดูมากๆเลยค่ะ รอชมกันได้เนาะวันที่ สี่ ตุลาคมนี้นะคะ เรื่องที่สอง on air แล้วนะเพื่อนๆนั่นก็คือรำพันรักวายุทะเลทรายนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายออนไลน์นะคะ ก็ถือได้ว่ามีผู้อ่านคับคั่งอยู่ค่ะ เขียนโดยคุณเจียนอันนะคะ ก็เรื่องนี้นะคะก็บอกเล่าเรื่องราวนะคะของหวงเป่ยซวงหวงเป่ยซางค่ะ ซึ่งเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในทะเลทรายนะคะ แล้วก็เป็นองค์หญิงของกลุ่มชาติพันธุ์ที่แบบเสื่อมถอยนั่นก็คือหมาซุยนั่นเองได้มาพบกับทางด้านของท่านหลอดนะคะ แห่งเมืองเทียนตู หรือว่าฮั่วชิงอินแล้วก็ทางด้านหน้าจ้านของอินเพยนั่นเองรวมทั้งนะคะมาพัวพันกับผู้ชายอีกคนหนึ่งก็คือรั่วเหวินนะคะจอมโจรทะเลทรายนั่นเองค่ะผู้ชายสามคนนี้นะคะเป็นผู้ชายที่มีอำนาจในพื้นที่แถบนั้นแล้วก็พวกเขาจะทำศึกกันเพื่อแย่งผู้หญิงเพียงคนเดียวเนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะ <laughs> ณจุดนี้พวกเราดูกันอยู่นะคะแล้วก็แอดวานก็ทำคลิปรัวๆเลยก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะติดตามกันมาทุกๆคลิปนะคะค่อยๆดูก็ได้ค่ะเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องดูวันเดียวครบทุกคลิปนะคะก็เรื่องนี้นำแสดงโดยคุณฟางอี้หลุนคุณเกาหยางนะคะคุณกวนซางนะคะรวมทั้งนางเอกนะคะน้องฮานี่นะคะฮานี่เคอจือของพวกเรานั่นเองแล้วก็ยังมีคุณอี้ชงด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเรื่องนี้มามืดค่ะดูแล้วสนุกมากๆเลยนะคะเรื่องต่อมาเรื่องที่สามอ๋อดูดูได้ที่ไหนเรื่องนี้ดูได้ที่ วี ที วี Thailand แล้วก็ดูได้ที่ iQIYI ด้วยนะเพื่อนๆค่ะมาที่เรื่องต่อมานะคะเรื่องของ Dark Side of the Moon ค่ะเรื่องนี้ยังไม่มีชื่อภาษาไทยเนาะแต่ถ้าจะแปลเป็นไทยก็ด้านมืดของดวงจันทร์ด้านมืดของพระจันทร์อะไรประมาณนี้นะคะเรื่องนี้มาจากฮ่องกงนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่า on air เพื่อนๆดูกันได้นะคะสองหนทางนั่นก็คือ tvbjade หรือไม่ก็ Youku ค่ะมาแน่ๆวันที่เก้านะคะตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะปีสองพันยี่สิบสี่นะคะเรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวของ พี อาร์ วี่มั่นเย่ค่ะซึ่งทำการต่อสู้กับจั่วหุยอินนะคะก็รุนแรงขึ้นในที่ทำงานค่ะเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ของผู้หญิงนะคะในยุคที่มีการแข่งขันสูงขนาดนี้แล้วก็มีจุดเปลี่ยนจุดหักมุมของปมเรื่องแล้วก็โชคชะตาเกิดขึ้นเนื่องจากการปรากฏตัวของตัวละครเฉิงเฟิงค่ะผู้ชายนะคะ <laughs> ผู้หญิงอ่ะมาก็แย่งกันเออผู้หญิงเรื่องนี้ผัดกันบ้างผู้หญิงหลายคนมาแย่งผู้ชายหนึ่งคนนั่นก็คือเฉิงเฟิงนะคะเฉิงเฟิงนั้นเป็นผู้ชายที่เปรียบเสมือนแสงตะวันที่อบอุ่นเลยล่ะค่ะก็ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตความในใจของทางอี้ม่านเย่แล้วก็จั่วหุ่นจั่วหุยอินด้วยนะคะเรื่องนี้นำแสดงโดยคุณหยางซือเย่าคุณหวังห้าวฉินคุณหลินเชี่ยวเหวยนะคะคุณหม่าจือเหวยแล้วก็คุณหวงฉุยลู่ด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวความแค้นในที่ทำงานเพื่อนๆแข่งขันกันนั่นเองนะคะเราก็ต้องดูกันว่าเฉิงเฟิงเนี่ยจะเป็นผู้ชายซึ่งเป็นดวงจันทร์ของผู้หญิงคนไหนนะคะเรื่องนี้จะมีความน่าดึงดูดก็คือว่าเรื่องราวมันผสมผสานไปทางเรื่องของการแก้แค้นค่ะความรักการทรยศหักหลังแล้วก็การไถ่บาปนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดชอบแนวจีนปัจจุบันที่ที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นนะคะเรื่องนี้มียี่สิบห้าตอนเท่านั้นรอชมกันได้ที่โยคูนะคะสำหรับประเทศไทยเนาะสตรีมมิ่งที่โยคูนะคะมาที่เรื่องที่สี่ที่อยากจะแนะนำค่ะก็จะ on air แล้วนะคะ Beneath the Undertow ค่ะสำหรับเรื่องนี้มีแค่สิบแปดตอนเนาะยังไม่มีชื่อไทยที่ ที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้อยู่ที่ไอฉีอี้ค่ะ เจ้าภาพ แล้วก็ไอฉีอี้นี้มีความสามารถในการตั้งชื่อเรื่องได้อลังการมากนะคะ เพราะฉะนั้นรอชมกันได้ค่ะ ถ้าเราแปลเป็นไทยตรงตัวก็ใต้สายน้ำเนาะ <laughs> ง่ายๆนะคะ แต่ใต้สายน้ำคงจะจะขายไม่ได้ ต้องตั้งชื่อให้มันฮาลูฮาลามากกว่านี้ เดี๋ยวรอทางไอฉีอี้นะคะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของตัวละครเหลียนไหผิงค่ะ ซึ่งเป็นกัปตันนะคะของกองทัพของกองพลสืบสวนคดีอาญา แล้วก็สือเฉียงเฟิงค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมือใหม่นะคะ แหมหน้าตาก็น่ารักทีเดียวนะคะ หล่อเหลาค่ะ กำแน่นๆค่ะ มาทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อสืบสวนคดีฆาตกรรมนักศึกษาหญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นต้นเรื่องเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามไอ้คดีนี้นะคะ นำกลับไปสู่กระแสความสัมพันธ์ที่ไม่คาดฝันแล้วก็ในที่สุดนะคะ ก็มันจะมีเรื่องราวของในอดีตมาด้วย แล้วก็ต้องมีการค้นหาความจริงนะคะ มีหมอกปกคลุมแบบว่าเรื่องราวเป็นแบบคลุมเครือคลุมเครือ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆกระจ่างคลายปมขึ้นมา เรื่องนี้มีแค่ สิบแปด ตอนค่ะ ก็เก่งอยู่แล้วสำหรับทางไอชีอีในเรื่องของความลึกลับการไขคดีอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้มา โอ้โห ชื่อดาราก่อนเลยค่ะ เฉินเจี้ยนปินนะคะ <laughs> โอ้ย น่าดูมากๆค่ะ ดาราเจ้าฝีมือนะคะ แล้วก็มีเฉินรั่วเฉียน แล้วก็มีคุณหลี่ซือลุยด้วยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่า เอ่อคุณเฉินเจี้ยนปินนั้นมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กๆรุ่นใหม่แล้วกันนะคะ มาช่วยผลักดันให้เด็กๆเขาแบบมีชื่อเสียงขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็สำหรับนะคะเรื่องนี้ก็จะได้ดูนะคะ คุณเฉินเจี้ยนปินจะมาเป็นผู้นำทีมอยู่แล้วละค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนนะคะ คดีที่มีความลึกลับ แล้วก็จริงๆนึกว่ามันเป็นแค่คดีฆาตกรรมนักศึกษาเท่านั้น แต่จริงๆมันมีเรื่องที่อยู่เบื้องหลังณจุดนี้หลายอย่างซับซ้อนซับซ้อนมากๆเลยนะคะ เป็นแนวที่ทางพวกเราก็ชอบดู แล้วก็เป็นแนวที่พวกเราหาดูได้ทาง ไอชีอี นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สี่เรื่องนี้นะคะ สำหรับหวานแล้วหวานดูทุกเรื่องเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆล่ะคะจะดูเรื่องไหนกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าตอนนี้ก็หลายๆท่านก็ดูเรื่องนี้อยู่เนาะ รำพันรักวายุทะเลทรายนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่น่าดูนะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ เดือนตุลาคมนี้แล้วก็ยังมีเรื่องเด่นๆที่พวกเราก็รู้ว่าจะมาออนแอร์ไม่ว่าจะเป็นม่านมุกม่านหยกแนะนำไปแล้วนะคะ แล้วก็ เรื่องราวเอ่อสโนว์เจ็ดคืนนะคะ หิมะเจ็ดคืนของแอดวาน <laughs> จริงๆเขามีชื่อแล้วนะเพื่อนๆเป็นชื่อไทยที่ไพเราะมากๆเลยนะคะ แต่แอดวานจำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแอดวานก็ใช้ชื่อเรื่องว่าหิมะเจ็ดคืนไปก่อนละกัน เดี๋ยวแอดวานค่อยมาทำเอ่อคลิปทีหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนั้นรัวๆก็แล้วกันนะคะ <laughs> แล้วก็ยังมีจางว่านอี้ของพวกเรานะคะ ควงแขนมากับเหรินหมิ่นนะคะ รักแบบพี่ชายน้องชาย อุ้ยตายแล้ว มากันใหญ่เลยตุลาคมนี้นะคะ ไม่ต้องหลับต้องนอนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ